รถที่ใครๆก็ชอบถาม มี four คูณ four เกียร์ออโต้ไหม มีไหมมีไหม
อ่ะ
นี่จัดมาแล้ว ออกใหม่ป้ายแดงล้านสามครับ ไม่แพง four ออโต้
กระบะ เฮ้ยโฟอะไรกระบะอะไรล้าน
สามจุดศูนย์ V Cross ตัว
สาม
M นี่กระบะแบบนี้ล้านสามนะ ไปดูโฉมป้ายแดงไปเข้าศูนย์
เฮ้ย
ISUZU ป้ายแดงก็ได้ล้านสามเหมือนกันโฉมนี้แหละหน้าตาแบบนี้แหละนะสีน้ำตาลตัดกับตัวรถแบบนี้พวงมาลัยเหมือน
อุ้ย
MU-X นี่เกียร์เหมือน MU-X มีปุ่ม four หน้าจอเหมือนกันนี่ไม่มีไม่มีบิดแม้แต่น้อย เอฟ ซี
โอ้โห
นะไม่มีบิดแม้แต่น้อยเลยป้ายแดงล้านสาม
ดาวมาสองแสนผ่อนสองหมื่นกว่า
อ่า ดาวยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วสองถึงสามแสนนะแต่มาหาเราเหลือเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันผ่อนประมาณหมื่นห้า
เฮ้ย
เงินดาวก็
เหลือเจ็ดแสน
อ่าเหลือเจ็ดแสน
เจ็ดแสนกว่าวะ
ใช่เจ็ดสี่ห้า
อุ้ย
เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันขายเอาสังคม
เจ็ดสี่ห้าเอา
นะถ้าผมพูดราคาไหนผิดไปก็ขายราคานั้นแหละครับไม่เป็นไรนะ
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน
ออกใหม่ล้านสอง
เออล้านสองกว่าเกือบล้านสาม
หายไปห้าแสน
นะประหยัดห้าแสน